อูซปเป็นตัวละครที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่มหมวกฟาง แต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่เคยชนะใครในการต่อสู้เลย ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูเหล่าตัวละครที่พ่ายแพ้ให้กับอูซปกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi69 อูซปตัวละครสุดขี้ขลาด ขี้กลัว จนเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่อ่อนแอที่สุด และเป็นจุดอ่อนในกลุ่มหมวกฟางเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าใครหลายๆ คนได้อ่านวันพีชก็น่าจะรู้กันดีใช่ไหมล่ะครับ ว่าตัวอูซปเนี่ยสามารถเอาชนะตัวละครที่เก่งๆมาได้แล้วหลายตัวเลย ซึ่งผมก็ได้รวบรวมเหล่าคนที่พ่ายแพ้ให้กับอูซปมาไว้ในคลิปนี้แล้วครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน ผมขอฝากให้เพื่อนๆช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเรา Shinobi69 สามารถสร้างผลงานดีๆแบบนี้กันต่อไปด้วยครับ แล้วก็ฝากกดปุ่ม Subscribe ช่อง Movie Level 2 กันด้วยนะ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็เราไปดูเหล่าคนที่แพ้ให้กับอูซปกันเลยดีกว่าครับ ผมขอเริ่มที่ตัวของจังโก้ จังโก้เนี่ยเขาก็จะเป็นคนจากกลุ่มโจรสลัดแมวดำ ลูกน้องคนสำคัญของกัปตัน Kuro ชายผู้ที่เคยเป็นนักเต้นแล้วไม่ยอมอาบน้ำจนมีเห็ดงอกขึ้นมาที่คางนั่นแหละครับ ชายปริศนาที่ปรากฏตัวในหมู่บ้านไซรัปขึ้นฝั่งมาสมทบกับกัปตันของเขา เพื่อที่จะยึดเอามรดกของมหาเศรษฐีที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่หารู้ไหมว่าณหมู่บ้านแห่งนี้มีนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในท้องทะเล และพวกพ้องของเขาอยู่ครับ <laughs> เราก็ต้องเปิดใหญ่ไว้ก่อนไงใช่ไหมจังโกเนี่ยเขาเปิดฉากการต่อสู้ด้วยการไล่ล่าคุณหนูขายาครับ ซึ่งฉากนี้เนี่ยมันก็จะดูเหมือนกับหนัง slasher เลย แต่ก็ได้กลุ่มโจรสลัดอุซปเหล่าเด็กๆหัวผักทั้งนินจิน พิมัง และทามาเนกิเข้ามาช่วยกันขัดขวางเอาไว้ จนในท้ายที่สุดแล้ว อุซปเขาก็ปิดฉากการต่อสู้ไปด้วยท่ากระสุนดินระเบิดของอุซปส่งจังโก้ลงไปนอนกองอยู่กับพื้นเลยครับ แต่ก็ต้องบอกกันก่อนเลยว่าในการต่อสู้ครั้งนี้ อุซปเขาก็ได้เล่นงานจังโก้ตอนที่เขาเผลอ เป็นตอนที่เขากำลังประมาทสุดๆ เพราะได้ตัวคุณหนูขายะไว้ในมือแล้ว แต่ก็ได้โซโลนี่แหละครับช่วยแบกร่างของอุซปและฟันต้นไม้ที่เป็นสิ่งกีดขวางทัศนวิสัยของอุซปทิ้งด้วย แต่ถ้าเอาตามจริงแล้ว ถ้าอุซปได้สู้กับจังโก้แบบตัวต่อตัว โอกาสชนะมันก็ยังมีมากอยู่ดีนะครับผมว่าอุซปเขาก็น่าจะใช้แบบเทคนิคการซุ่มยิงที่เขาถนัดนั่นแหละครับ ลอบยิงจังโก้จากที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นจู จูเป็นหนึ่งในตัวละครเผ่ามนุษย์เงือกกลุ่มแรกที่ปรากฏตัวออกมาในเรื่องวันพีชครับ ที่พวกเขาเนี่ยก็จะมีความเหนือมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่แข็งแกร่ง อึด ถึก ทน มีพละกำลังที่มากกว่า แข็งแรงกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไป ซึ่งมนุษย์เงือกแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถพิเศษครับ เป็นความสามารถพิเศษจากรูปลักษณ์ของสายพันธุ์ปลาที่ตัวเองเป็นเลยครับ ซึ่งจูเนี่ยเขาก็มีต้นแบบมาจากปลาเห็ดโคน หรือปลาซ่อนทรายที่ก็จะมีปากจูสามารถดูดสูบน้ำเข้าไปในร่างกายของตัวเองได้อย่างมหาศาล แล้วพ่นออกมาใส่ศัตรูได้อย่างรุนแรง ความรุนแรงก็จะไล่กันตั้งแต่กระสุนปืนพก ไปยันปืนใหญ่กันเลยทีเดียวครับ อูซปเนี่ยเขาเปิดฉากการโจมตีจูด้วยการเผลอปล่อยมือจากตัวของลูฟี่ยืดกระเด็นไปกระแทกจูอย่างรุนแรงครับโอ้ นั่นมันทำให้ตัวของจูโกรธเป็นอย่างมากครับแล้วก็เริ่มวิ่งไล่ยิงกระสุนน้ำใส่อูซปแบบสุดล่าฟ้าเขียวจนไปเจออูซปนอนจมกองเลือดอยู่แล้วก็คาดว่าน่าจะโดนกระสุนน้ำของตัวเองยิงเขาให้แต่แท้ที่จริงแล้วเลือดที่กองอยู่กับร่างของอูซปเนี่ยมันก็คือมะเขือเทศครับเป็นกลอุบายที่ตัวของอูซปต้องการที่จะใช้ตลบหลังตัวของจูจนในท้ายที่สุดแล้วอูซปเขาก็สามารถเอาชนะจูไปได้โดยการปาขวดเหล้าใส่ต่อด้วยกระสุนหินเปลวเพลิงและปิดจบด้วยการใช้ท่าค้อนอูซปที่หวดไปที่หัวของจูเป็น10ครั้งเลยเห็นจะได้นะครับเนี่ยจนตัวของจูสลบคาคันแทนาไปเลยทีเดียวครับนึกสภาพอูซปในฉากนี้แล้วมันดูเหมือนกับฉากฆาตกรรมในหนัง slasher หนังสืบสวนยังไงอย่างนั้นเหมือนกันนะครับเนี่ยสยองขวัญใช้ได้อยู่แต่ว่าเขาหลบฉากมุมกล้องให้ไง มิสเมอรี่คริสต์มาสหนึ่งในนักฆ่าฝีมือฉกาจของกลุ่มบาร็อกเวิร์กที่ตัวของเธอเนี่ยมีความสามารถพิเศษจากผลปีศาจสายโซออนที่จะเปลี่ยนร่างกายของเธอเนี่ยให้กลายเป็นตัวตุ่นยักษ์คือมันก็ตัวเท่าคนธรรมดานี่แหละครับแต่ปกติแล้วตุ่นมันไม่ได้ตัวใหญ่เท่ามนุษย์แบบนี้ไง <laughs> แถมยังมีความแข็งแกร่งมากกว่าคนปกติทั่วไปเสียด้วยและแน่นอนครับว่าความสามารถพิเศษของเธอที่ได้มาจากตุ่นมันก็คือการขุดดินนั่นเองในการต่อสู้นั้นมันก็จะทำให้ตัวของศัตรูเกิดความสับสนเป็นอย่างมากครับในการต่อสู้ที่อาณาจักรอาราบาสตานั้นอูซปเขาก็ได้ทำการต่อสู้กับมิสเมอรี่คริสต์มาสอย่างยากลำบากเนื่องจากเธอเคลื่อนไหวอยู่ใต้ดินนั่นเองครับและมันก็จะเป็นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วมากๆถ้าสุสานตุ่นสิ่งเนี่ยทำเอาอูซปนี่สะบักสะบอมไปทั้งร่างเลยล่ะครับแต่สุดท้ายแล้วอูซปเขาก็ร่วมมือกันกับชอปเปอร์คิดแผนจนสามารถทำให้มิสเมอรี่คริสต์มาสเนี่ยถูกมิสเตอร์โฟที่เป็นคู่หูของเธอนั่นแหละใช้ไม้เบสบอลเหล็กกล้าหวดจนน็อกไปในท้ายที่สุดครับ มิสเตอร์โฟเขาคนนี้เป็นอีกหนึ่งสมาชิกของกลุ่มบาร็อกเวิร์คครับดูจากลำดับที่4ของเขาแล้วก็ต้องบอกได้เลยครับว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับมิสเตอร์โฟเนี่ยเขาเป็นชายร่างใหญ่ที่สามารถหวดไม้เบสบอลเหล็กกล้าออกไปได้อย่างรุนแรงอีกหนึ่งความอันตรายของมิสเตอร์โฟเลยก็คือรัชชูปืนคลกที่กินผลปีศาจสายโซออนผลหมาดัชชุนเข้าไปครับทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นปืนที่สามารถเคลื่อนที่ได้และยิงลูกเบสบอลระเบิดออกไปจากปากได้ถ้าหาก combo เข้ากับมิสเตอร์โฟแล้วก็จะสามารถเปลี่ยนวิถีหรือเพิ่มความเร็วของลูกเบสบอลทำให้คาดเดาทิศทางได้ยากขึ้นไปอีกด้วยครับอูซปต้องร่วมมือกับชอปเปอร์ต่อสู้กับกลุ่มบาร็อกเวิร์ก2คนนี้อย่างยากลำบากเพราะนอกจากที่มิสเตอร์โฟจะโจมตีเป็นวงกว้างและคาดเดาทิศทางไม่ได้แล้วใต้พื้นดินยังมีมิสเมอรี่คริสต์มาสที่จ้องจะเล่นงานช่วงล่างของพวกเขาอีกด้วยแต่หลังจากที่สามารถกำจัดมิสเมอรี่คริสต์มาสลงไปได้แล้วอูซปก็ร่วมมือกับชอปเปอร์กำจัดมิสเตอร์โฟได้ในทันทีด้วยท่าไม้ตายอุซปช็อตหนังสติ๊กบวกกับค้อนที่พุ่งเข้าโจมตีเป้าหมายอย่างรุนแรงแรงแค่ไหนก็แรงจนทำให้คนตัวใหญ่อย่างมิสเตอร์โฟลอยไปพร้อมกับลัชชูได้เลยนั่นเองครับ ลูฟี่แน่นอนครับว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่พวกเราแฟนๆวันพีซต่างก็รู้จักกันมาเป็นอย่างดี Monkey D. Luffy กัปตันโจรสลัดของกลุ่มหมวกฟางและยังเป็นพระเอกของเรื่องนี้ด้วยที่ตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลฮิโตฮิโตโมเดลเทพนิกะที่จะสามารถเปลี่ยนให้ร่างกายของเขามีคุณสมบัติเป็นยางการโจมตีทางกายภาพทั่วไปจะไม่สามารถทำอะไรเขาได้นอกจากของมีคมและความร้อนซึ่งลูฟี่เนี่ยสามารถยืดอวัยวะในร่างกายของตนเองออกไปโจมตีเป้าหมายได้ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวของอูซปเนี่ยรู้จักพลังของเพื่อนรักคนนี้เป็นอย่างดีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนครับซึ่งต้นเหตุในการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้มันเริ่มต้นมาจากการที่เรือ Going Merry ครับเกิดความเสียหายอย่างหนักและไม่สามารถออกโลดแล่นไปในท้องทะเลได้อีกต่อไปลูฟี่ที่เป็นกัปตันของกลุ่มจึงได้ตัดสินใจที่จะทิ้งแมรี่ไว้และออกตามหาเรือลำใหม่แต่อูซปที่เข้ากลุ่มหมวกฟางมาพร้อมกับเรือแมรี่ทำให้เขาผูกพันกับแมรี่มากกว่าคนอื่นๆเขาไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของลูฟี่ครับจึงได้ขัดคำสั่งของกัปตันและก็พร้อมที่จะเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อที่จะเปลี่ยนความคิดของลูฟี่และเก็บแมรี่เอาไว้ในการต่อสู้ครับอูซปเขาก็ได้ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีโจมตีไปที่จุดอ่อนของลูฟี่เรียกได้ว่าในการต่อสู้ครั้งนั้นไม่มีการโจมตีไหนของอูซปที่สูญเปล่าเลยเป็นการรับมือกับคนที่เหนือกว่าโดยที่ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเราจะไม่ได้มีโอกาสเห็นอูซปตั้งใจขนาดนี้กับการต่อสู้ครั้งไหนเท่านี้เลยล่ะครับจนในท้ายที่สุดแล้วลูฟี่ก็สามารถเอาชนะอูซปไปได้ด้วยหมัดกระสุนอย่างยืดแน่นอนว่าอูซปยังไงก็ไม่สามารถเอาชนะลูฟี่ในการต่อสู้ได้อยู่แล้วครับแต่สิ่งที่เขาเอาชนะไปได้เนี่ยมันคืออุดมการณ์ของเขาครับกัปตันเรือที่ไม่สามารถรักษาลูกเรือของตนเองเอาไว้ได้ผมว่ามันเป็นความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่สำหรับกัปตันเลยนะครับ เพโรนาเราจะได้เจอกับตัวละครตัวนี้ที่เกาะทิลเลอร์บาร์กเธอเปรียบเสมือนลูกสาวบุญธรรมของเก็กโคโมเรียหนึ่งในอดีต7เทพโจรสลัดเพโรนาเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจผลโฮโรโฮโรหรือผลว่างเปล่าที่ทำให้เธอสามารถสร้างวิญญาณหรือถอดวิญญาณของตัวเองออกมาโบยบินไปในอากาศได้ซึ่งเธอก็จะสามารถสร้างวิญญาณตัวเล็กตัวน้อยออกมาโจมตีใส่เป้าหมายเป็นระเบิดขนาดย่อมๆได้เลยความสามารถที่น่ากลัวที่สุดของเธอก็น่าจะเป็น Negative Hollow ที่เธอจะสามารถทำให้เป้าหมายกลายเป็นคนจิตตกคิดลบหมดอาลัยตายอยากคิดว่าตัวเองไม่ควรค่าแก่การมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปยิ่งถ้าคนคนนั้นมีไฟในการใช้ชีวิตมีความฝันที่ยิ่งใหญ่มากเท่าไหร่พลังนี้มันก็จะยิ่งได้ผลดีเท่านั้นครับซึ่งตัวของอุซปณเวลานั้นเนี่ยหมอนี่เป็นคนที่คิดลบอยู่แล้วครับแถมยังไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งเหมือนกับเพื่อนๆด้วยท่า Negative Hollow นี้จึงไม่สามารถใช้ได้กับอุซปเลยนั่นเองครับ ส่งผลให้ตัวของเพโรนาเนี่ยเกิดความหวาดกลัวในตัวของอุซปอยู่พอสมควรเลยนะในการต่อสู้ของทั้งสองคนเนี่ยดูเหมือนทางฝั่งของอุซปจะเป็นฝ่ายไล่ต้อนตัวของเพโรนาเสียด้วยซ้ำก่อนที่จะโจมตีเธอด้วยดาวประกายสีดำหรือก็คือดาวแมลงสาบที่ตัวของอุซปประเคนแมลงสาบทั้งฝูงใส่เป้าหมายโฮ อันนี้ไม่ไหวจริงๆครับอย่ามาหาทำอะไรแบบนี้ใส่ผมนะและจบการต่อสู้กับเพโลนาด้วยค้อนยักษ์หนัก10ตันซึ่งก็จะเป็นของปลอมนะครับ <laughs> ที่มันก็จะทำเอาเพโลนาตกใจกลัวช็อกหมดสติไปเลยทีเดียวและผมก็คิดว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะติดเป็นปมในใจของเธอไปตลอดชีวิตแน่ๆเลยล่ะครับ <laughs> หลังจากนั้นผมก็ขอข้าม time skip ไปเป็นเวลา2ปีนะครับคู่ต่อสู้ในตอนนี้ของอูซปก็คือดารุมะเราจะเห็นตัวของดารุมะได้ในวันพีชภาคเกาะมนุษย์เงือกหรือ Mermaid Island ที่ตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นลูกน้องคนหนึ่งของโฮดี้คนจากเผ่ามนุษย์เงือกที่ต้องการจะทำสงครามกับมนุษย์โดยตัวของดารุมะก็จะมีรูปร่างคล้ายๆกับกบแต่จริงๆแล้วตัวของเจ้าหมอนี่มันเป็นมนุษย์ฉลามนะครับความสามารถพิเศษของเขาก็คือการเคลื่อนไหวกระโดดไปกระโดดมาที่มันก็จะยากซะเหลือเกินครับในการจับทางและการขุดดินเคลื่อนไหวใต้ดินได้อย่างกับตัวตุ่นและฟันที่แหลมคมของเขาก็เป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลยล่ะครับในการรับมือกับดารุมะอุซปเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนลำบากอะไรมากครับเนื่องจากก่อนหน้านี้ที่อาณาจักรอาราบัสตาเขาเคยต่อสู้กับมนุษย์ตัวตุ่นอย่างมิสเมอรี่คริสต์มาสมาก่อนแล้วทำให้การรับมือกับผู้ที่มีพลังพิเศษในการขุดดินได้แบบนี้มันเป็นอะไรที่ธรรมดามากเลยล่ะครับและยิ่งอุซปหลังจากได้รับการฝึกฝนมาเป็นระยะเวลา2ปีเนี่ยความสามารถของเขามันก็จะยิ่งเพิ่มทวีคูณตามขึ้นไปด้วยป๊อปกรีนกระสุนดาวเขียวต่างๆที่ก็จะมีความสามารถพิเศษมากมายครับทั้งระเบิดหัวกะโหลกทั้งสร้างต้นไผ่ขึ้นมาจากพื้นซึ่งอูซปก็จะสามารถเอาชนะดารุมะไปด้วยป๊อปกรีนอันนี้เลยล่ะครับที่ชื่อว่า Impact Wolf พืชที่มีรูปลักษณ์เป็นหมาป่าที่จะสร้างคลื่นกระแทกใส่เป้าหมายได้ครับ ต่อไปเราข้ามไปที่อาณาจักรเดดโรซากันครับกับคู่ต่อสู้ของอูซปชูก้าเธอคือหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มดองกิโฮเต้แฟมิลี่ของหนึ่งใน7เทพโจรสลัดอย่างดองกิโฮเต้โดฟลามิงโกกลุ่มนี้เขากบดานกันอยู่ที่อาณาจักรเดดโรซาครับเห็นเธอตัวเล็กๆแบบนี้แต่ว่าอายุของเธอเนี่ยมันก็ปาไป22ปีแล้วนะครับซึ่งพลังพิเศษของเธอก็จะมาจากผลปีศาจที่มีชื่อว่าผลโฮบิโฮบิหรือผลของเล่นผลปีศาจสายพารามิเซียที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นของเล่นและคนรอบตัวที่รู้จักเขาก็จะลืมเลือนคนที่กลายเป็นของเล่นไปทั้งหมดหมดโอกาสที่จะมีใครมาช่วยเปลี่ยนให้เขากลับกลายเป็นมนุษย์เหมือนเดิมได้ครับในการต่อสู้กับอุซปครั้งแรกนั้นอุซปเขาก็ได้เสียท่าให้กับชูก้าโดยการโดนชูก้าเนี่ยเอาองุ่นฮาบาสโกสุดร้อนแรงให้กินด้วยความเผ็ดจัดของมันก็ทำให้อุซปเนี่ยเผ็ดจนบ้าคลั่งจนหน้าตาของเขาเนี่ยผิดรูปผิดร่างราวกับเจ้าผีบ้ากันเลยทีเดียวครับ และสีหน้าอันนี้มันก็ทำให้ตัวของชูก้าเกิดความหวาดกลัวและตกใจจนช็อกหมดสติไปเลยทีเดียวทำให้เหล่าผู้คนที่เคยถูกเธอเปลี่ยนให้กลายเป็นของเล่นนั้นกลับคืนสู่สภาพมนุษย์ตามเดิมครับ และในการประทะกันครั้งที่ 2 ในครั้งนี้ชูก้าพยายามที่จะเปลี่ยนลูฟี่กับลอให้กลายเป็นตุ๊กตา แต่อูซปก็ได้พยายามที่จะเข้ามาช่วยพวกเขา ในการซุ่มยิงครั้งนั้น อูซปต้องเผชิญกับความกดดันเป็นอย่างมากครับ มันทำให้ตัวของเขาต้องตั้งสมาธิมากกว่าปกติ จนในที่สุดฮาคิสังเกตของอูซปก็ได้ตื่นขึ้น และทำให้เขามองโลกได้ชัดเจนมากกว่าเดิม กระสุนดาวเขียวในครั้งนี้ จะเป็นตุ๊กตาแบบจำลองหน้าของอูซปตอนที่กินทาบาสโกเผ็ดสุดขีดเข้าไป ซึ่งมันก็จะเป็นสีหน้าที่ตัวของชูก้าไม่ชอบมันเอาซะเลยครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เธอหวาดกลัว และตกใจจนช็อกหมดสติไปอีกครั้งนั่นเอง ถึงแม้ว่าตัวของอูซปเนี่ยจะเป็นตัวละครที่อ่อนแอที่สุดภายในกลุ่มหมวกฟาง แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ และอยากที่จะเป็นประโยชน์ต่อพวกพ้อง เขาก็ได้ตั้งหน้าตั้งตาที่จะฝึกฝนตัวเองจนแข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆ จริงๆ แล้วตรงส่วนนี้เนี่ยพวกเราทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ การพัฒนาให้ตัวเองเก่งและดีขึ้นไปเรื่อยๆ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมฝึกฝน และพัฒนาทักษะต่างๆของตนเองให้เก่งๆขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆชอบศัตรูตัวไหนของอุซปกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ เอาไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่าน ไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันนะครับ ขอเพียงแค่ช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเรา Shinobi69 สามารถสร้างผลงานดีๆแบบนี้กันต่อไปด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะสนับสนุนเรา ก็สามารถสมัครเป็น Membership หรือ Super Thanks กันเข้ามาได้ เริ่มต้นเพียง 20 บาทเท่านั้น เราก็จะมีคลิปใหม่ๆให้ได้ดูกันก่อนใคร และอีโมจิปั่นๆแบบนี้ ให้ได้เอาไปใช้คอมเมนต์กันในช่องของเราด้วย นอกจากนี้เรายังมีอีกหนึ่งช่องทางการติดตามครับ นั่นก็คือช่อง Movie Level 2 ช่อง YouTube ที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของภาพยนตร์และซีรีส์ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้ามา support กันในช่องนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ